สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Consecration เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลย Consecration นะครับว่าด้วยเรื่องราวของเกรซหญิงสาวที่ออกเดินทางไปที่คอนแวนต์เมาท์ซาเวียในสกอตแลนด์เพื่อไปตามหาความจริงว่าที่แท้จริงแล้วอะไรคือเบื้องหลังการตายที่น่าสงสัยของน้องชายเธอ ผู้เป็นนักบวชในนั้น เธอได้รับการช่วยเหลือจากบาทหลวงโรเมโรทำให้ในไม่ช้าเธอก็พบกับความจริงของเรื่องราวทั้งหมด ผ่านการฆาตกรรม การดูถูกและความจริงที่น่าสยองของอดีตอันมืดมิดที่นำความเจ็บปวดรวดร้าวกลับมาให้กับเธอ หนังเริ่มเรื่องมาที่แม่ชีคนหนึ่ง ที่เดินข้ามถนนพร้อมกับยกปืนขึ้นมาเล็งไปที่เกรซหญิงสาวที่กำลังเดินอยู่ที่ริมถนน แล้วเสียงในความคิดของเกรซก็ผุดขึ้นมา น้องชายมักจะบอกว่าตัวเธอน่ะมีทูตสวรรค์คุ้มครอง ซึ่งเธอไม่เคยเชื่อเรื่องนั้นเลยจนกระทั่งตอนนี้เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้ว แล้วหนังก็ตัดมาที่เกรซจักษุแพทย์หญิง ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา เธอกำลังส่งอีเมลหาคนไข้ของเธอ แต่จู่ๆไฟก็ดับลง เกรซก็เลยเดินไปเปิดสวิตช์ไฟ แต่ว่าก็เปิดไม่ติด และเธอก็หันไปเจอกับรูปตัวเองในวัยเด็กกับน้องชายที่หน้ากระจก เธอรู้สึกแปลกใจที่มีสีแดงเนี่ยติดอยู่ที่รูป สักพักด้านหลังของเธอก็มีแม่ชีปรากฏตัวขึ้น และเมื่อเธอหันกลับไปดูก็ไม่มีใครอยู่แล้ว สักพักก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น เธอได้รับข่าวร้ายจากตำรวจแฮร์ริสเรื่องพบศพไมเคิลน้องชายบาทหลวงของเธอที่คอนแวนต์ในสกอตแลนด์ ซึ่งกำลังสืบสวนหาสาเหตุการตายอยู่ เกรซก็เลยเดินทางไปเจอกับแฮร์ริสเพื่อจะพูดคุยเรื่องของไมเคิล และแฮร์ริสก็ได้พาเธอเนี่ยไปดูสถานที่เกิดเหตุ ขณะที่กำลังขับรถแฮร์ริสก็บอกรายละเอียดเพิ่มว่า พบคุณพ่อแคโรลที่มาเยี่ยมคอนแวนต์ถูกฆ่าตายในวิหาร ลำตัวถูกผ่าออก และก็เจอศพไมเคิลอยู่ใกล้ๆตรงซากโบสถ์เก่าแก่ ซึ่งตรงนั้นเป็นหน้าผาสูง ก็เลยสันนิษฐานว่าไมเคิลเป็นคนฆ่าคุณพ่อแคโรลและก็ฆ่าตัวตาย แต่เกรซก็ไม่เชื่อ แฮร์ริสก็เลยบอกว่าคอนแวนต์นี่น่ะบ้าศาสนามาก เมื่อทั้งคู่มาถึงคอนแวนต์คุณแม่อธิการก็ออกมาต้อนรับเกรซ แล้วก็บอกกับเกรซว่าไมเคิลถูกความมืดครอบงำจนกลายเป็นปีศาจที่มาฆ่าคุณพ่อแคโรลแต่ไมเคิลพยายามจะต่อสู้กับปีศาจก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย เกรซไม่ชอบใจก็เลยบอกกับแฮร์ริสให้พาเธอไปยังจุดที่ไมเคิลฆ่าตัวตาย และภาพก็ตัดมาที่มือของคุณแม่ เธอกำสร้อยไม้กางเขนไว้ในมือจนเลือดออกตอนที่คุยกับเกรซ แฮร์ริสก็บอกให้เกรซรู้ถึงอำนาจของคุณแม่อธิการว่า สามารถยุติการสืบสวนของตำรวจได้ เกรซเดินไปดูใกล้ๆจุดเกิดเหตุ และก็พบว่าเป็นหน้าผาสูงชันมาก ด้านล่างมีแต่หินขนาดใหญ่เต็มไปหมด เกรซกลับมาดูศพของไมเคิล สภาพศพมีรอยฟกช้ำ เธอร้องไห้แล้วก็เดินมาลูบหัวไมเคิลเพื่อจะร่ำลา เมื่อเธอเดินออกไป ศพของไมเคิลก็ลุกขึ้น และก็บอกให้เธอรีบไปจากที่นี่ซะ ที่นี่น่ะไม่ปลอดภัย แล้วเธอก็หมดสติไป คุณพ่อโรเมโร บาทหลวงวาติกันมาเยี่ยมเกรซที่โรงพยาบาล เนื่องจากเธอเป็นลมที่ห้องเก็บศพ เธอบอกกับคุณพ่อโรเมโรว่าศพของไมเคิลนั้นไม่มีทรายบนตัว และก็ในผม คุณพ่อโรเมโรก็เลยบอกว่าไมเคิลอาจถูกทำความสะอาดเพื่อชันสูตร จากนั้นก็พยายามจะบอกให้เธอน่ะนอนพัก ก่อนที่เขาจะเดินออกไป เกรซฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กลางป่า ใส่หน้ากากยืนกางแขนอยู่ รอบๆตัวก็มีแต่คนนั่งล้อมอยู่ จากนั้นก็มีทหารขี่ม้ามาไล่ และเกรซก็ตื่นขึ้นมา เกรซกลับมาที่บริเวณหน้าผาอีกครั้ง เธอเห็นร่างของแม่ชีคนหนึ่งตกมาตายที่โขดหิน และเธอก็เห็นแม่ชีอีกหลายคนตกลงมา จากนั้นเธอก็เป็นลมตกลงไปในทะเล เธอฟื้นขึ้นมาในห้องนอนที่คอนแวนต์ เสื้อผ้าของเธอโดนเปลี่ยนออก เกรซก็เลยลุกขึ้นออกไปข้างนอกเพื่อจะสำรวจ เธอเดินไปพบว่าเหล่าแม่ชีนั้นกำลังเดินไปที่ห้องอาหาร เกรซก็เลยไปหาคุณแม่อธิการ เพื่อจะขอเสื้อผ้าของเธอคืน และก็พูดว่าเธอรู้ว่าคุณแม่กำลังปกปิดความจริงที่ว่าไมเคิลโดนทำร้ายก่อนตกลงไป คุณแม่ก็เลยถามเธอว่าเห็นจริงหรือเป็นแค่นิมิต จากนั้นคุณแม่ก็ชวนให้เกรซกินข้าวก่อน แล้วคุณพ่อโรเมโรก็เดินเข้ามาที่ห้องอาหาร พร้อมกับทักทายแม่ชีทุกคน แล้วคุณพ่อโรเมโรก็พาเกรซไปเดินเล่นบริเวณหน้าผา คุณพ่อโรเมโรเล่าประวัติให้ฟังว่า วิหารแห่งนี้เดิมทีน่ะเป็นสถานที่เก็บสิ่งของทางศาสนาหลายอย่าง แต่พอมันพังทลายลงมา ก็มีกลุ่มคนนำหินเหล่านี้น่ะมาสร้างเป็นวิหาร เพราะเชื่อว่าหินเหล่านี้มีพระพรของพระเจ้าอยู่ และเรียกตัวเองว่าอัศวินแห่งคทา พวกเขาเจอพลังงานบางอย่างในวิหารเหล่านี้ จากนั้นคุณพ่อโรเมโรก็บอกกับเกรซว่าพรุ่งนี้แฮร์ริสจะนำตัวคุณแม่ไปสอบปากคำ และก็พาเกรซมาดูข้าวของของไมเคิล โดยที่มีคุณแม่นั้นยืนดูทั้งคู่เดินคุยอยู่ด้านบน เกรซค่อยๆหยิบข้าวของของไมเคิลขึ้นมาดู และก็พบกับสมุดที่ไมเคิลบันทึก เกรซลองเปิดอ่านดู ซึ่งมันเป็นภาษาโบราณ และก็มีรูปเกี่ยวกับปีศาจและก็วัตถุโบราณ ซึ่งเกรซสามารถอ่านได้ ในข้อความเนี่ยเขียนไว้ว่า เกรซจำเรื่องราวก่อนที่เธอจะถูกรับมาเลี้ยงไม่ได้ แต่เกรซมักจะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น นั่นก็เพราะว่าเธอน่ะเป็นคนที่พิเศษ ตัดภาพมายังเกรซในวัยเด็กนอนอยู่ในห้องนอน ตอนนั้นเป็นช่วงที่ฝนตก สักพักก็มีคนมาเคาะประตูเรียกแม่ของเกรซ เกรซก็เลยแอบฟัง คนคนนั้นบอกว่าเรือที่พ่อของเกรซออกทะเลไปนั้น เกิดอุบัติเหตุ หน้าเรือแตกเสียหาย ทุกคนไม่มีเสื้อชูชีพ และก็บอกว่าให้เตรียมใจเกี่ยวกับข่าวร้ายด้วย แม่ของเกรซก็เลยร้องไห้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เกรซเดินเล่นในห้อง แต่ในกระจกก็ปรากฏร่างของแม่ชีคนหนึ่งที่เดินเปิดประตูออกไป เกรซก็เลยตัดสินใจเดินตามออกไป แต่ก็ไม่เจอกับใครเลย ตัดมาที่แม่ชีสามคนที่กำลังพากันยืนพูดคุยในวิหารเกี่ยวกับเกรซ เกรซเป็นลมไปแล้วสองครั้ง น่าจะเริ่มเห็นนิมิตแล้ว จะต้องรีบแล้ว ซึ่งหนึ่งในแม่ชีนั้นก็มีคุณแม่อธิการอยู่ด้วย จากนั้นคุณพ่อโรเมโรก็เดินมาไล่แม่ชีสองคนนั้นให้ออกไป แล้วก็บอกว่าแม่ชีน่ะไปบอกตำรวจทำไม ว่าคุณพ่อแคเราตายเพราะปีศาจและคุณแม่อธิการก็บอกกับคุณพ่อโรเมโรว่าให้สมุดเล่มนั้นกับเกรซทำไมคุณประเมินพลังของเธอต่ำเกินไปจากนั้นก็มีสายลมพัดวูบมาทำให้เทียนดับลงเกรซนั่งอ่านสมุดเล่มนั้นไมเคิลเขียนไว้ว่ามีสิ่งชั่วร้ายแอบแฝงเข้ามาในรูปแบบต่างๆและภาพก็ย้อนมาที่เกรซวัยเด็กในวันที่เธอได้รับข่าวเกี่ยวกับพ่อเธอนั่งภาวนาและขอร้องให้พ่อนั้นมีชีวิตรอดสักพักเธอก็ลุกขึ้นไปที่หน้าต่างและก็มองไปข้างนอกมีฟ้าแลบและก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งจากนั้นก็หายไปและร่างนั้นก็กลับมาอยู่ด้านหลังของเกรซภาพตัดมาที่ปัจจุบันเกรซได้ยินเสียงร้องของแม่ชีแม็กดังขึ้นมาเหมือนกับกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างพร้อมกับได้ยินเสียงของแม็กที่กำลังสวดภาวนาอยู่พอเกรซเดินมาเรียกแม็กก็สะดุ้งแม็กหันมากรีดข้อมือของตัวเองทำให้เกรซตกใจมากสักพักแม็กก็โผล่มาด้านหลังของเกรซและก็ทำให้เธอตกใจอีกครั้งพอเกรซหันไปมองก็พบว่าภาพที่แม็กยืนกรีดข้อมือหายไปแล้วแม็กก็เลยบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่เธอมาเวลาที่เธอไม่สบายใจเกรซก็เลยขอให้แม็กช่วยเธอได้ใช้โทรศัพท์เธอพยายามโทรหาจอห์นจักษุแพทย์เพื่อนสนิทของเธอเกี่ยวกับเรื่องของไมเคิลที่เสียชีวิตและก็ถามว่าช่วงนี้เธอเป็นลมหมดสติบ่อยมันสามารถทำให้เธอเกิดภาพหลอนได้ไหมจอห์นก็เลยบอกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นกับเกรซได้เกรซก็เลยบอกอีกว่าเหมือนเธอได้ไปอยู่ที่อื่นด้วยทั้งๆที่เธอน่ะยืนอยู่ตรงนี้คุณแม่อธิการก็ยืนแอบฟังอยู่แล้วก็พูดกับเกรซว่าเกรซต้องการความช่วยเหลือเกรซก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งก่อนที่เธอจะเดินหนีออกไปคุณแม่ก็บอกกับเกรซว่านิมิตที่เธอเห็นนั้นเป็นความทรงจำของเธอในอดีตและก็อนาคตแฮร์ริสสอบสวนคุณแม่อธิการว่าทำไมต้องลงทุนอุ้มศพของไมเคิลขึ้นมาจากโขดหินแล้วก็มาทำความสะอาดศพด้วยซึ่งคุณแม่ไม่สามารถจะอุ้มไมเคิลขึ้นมาได้โดยตัวคนเดียวแน่ก็เลยบอกว่ารู้ว่าคุณแม่น่ะโกหกและทางคริสเตียนก็สั่งให้นำตัวคุณแม่อธิการไปขังไว้ชั่วคราวเกรซเดินมาที่ห้องอาหารคุณพ่อโรเมโรก็เข้ามาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องสมุดคุณพ่อโรเมโรแปลกใจที่เกรซอ่านรู้เรื่องเกรซก็เลยบอกว่ามันเป็นรหัสระหว่างเธอและก็ไมเคิลซึ่งตอนที่เธอเดินคุยอยู่กับคุณพ่อโรเมโรก็มีแม่ชีตาบอดยืนแอบมองอยู่เกรซเดินเข้ามาในวิหารและก็เห็นประตูเก่าแก่บนพื้นกลางวิหารเกรซเล่าให้คุณพ่อโรเมโรฟังว่าคอนแวนต์นี้พยายามจะรับเลี้ยงเกรซและไมเคิลตอนเด็กแต่เธอก็จำอะไรไม่ได้เลยแต่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไมเคิลน่ะมาอยู่ที่นี่คุณพ่อโรเมโรก็เลยบอกว่าไมเคิลมาที่นี่เพื่อจะหาวัตถุโบราณที่มีพลังที่นี่เคยเก็บสิ่งนั้นเอาไว้แต่เกิดแผ่นดินไหวก็เลยตกไปในทะเลแล้วก็บอกว่าที่นี่มีหนังสือที่บันทึกเรื่องราวเหล่านั้นอยู่และภาพก็ตัดมาตอนวัยเด็กเมื่อแม่ตายเกรซและไมเคิลก็โดนคนจากคอนแวนต์มารับเลี้ยงแม่ชีก็เลยถามหาใบเกิดของเกรซแต่ว่าเกรซก็ไม่มีในขณะที่นั่งรถบาหลวงก็ไล่ไมเคิลลงมาจากรถพร้อมกับพูดว่าพระเจ้าน่ะมีองค์เดียวแต่ว่าทันใดนั้นรถที่นั่งมาก็ชนเข้ากับรถพ่วงที่สวนทางมาตัดกลับมาที่เกรซเธอกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับคอนแวนต์แห่งนี้คุณพ่อโรเมโรก็เลยสั่งให้แม่ชี นำหนังสือเล่มหนึ่งมาให้กับเกรซพอเกรซเปิดอ่านก็แปลกใจมากที่ภาษาน่ะเป็นภาษาที่เกรซใช้เป็นรหัสที่คุยกับไมเคิลตอนเด็กซึ่งคุณพ่อโรเมโรนั้นก็แอบยืนมองอยู่ด้านบนเกรซแปลเนื้อหาบางส่วนได้ว่าอัศวินแห่งคทาพยายามจะปกป้องวัตถุโบราณพอเกรซรู้ตัวอีกทีในวิหารก็ไม่มีใครอยู่แล้วเธอก็เลยลุกขึ้นและก็เรียกคนอื่นพร้อมกับเดินไปและก็เจอประตูบานหนึ่งที่ปกติแล้วจะมีแม่ชีเนี่ยยืนเฝ้าตลอดแต่ว่าตอนนี้กลับถูกเปิดทิ้งไว้เธอก็เลยตัดสินใจลงไปเรื่อยๆจนไปเจอกับแผ่นไม้ขนาดใหญ่ก็เลยเอามือเนี่ยทาบลงและเธอก็เห็นนิมิตตอนที่ไมเคิลโดนสิ่งนี้ทับร่างและก็มีเสียงถามว่าวัตถุนั้นอยู่ที่ไหนไมเคิลก็เลยบอกว่าไม่รู้คุณพ่อแครอลก็เลยสั่งแม่ชีช่วยกันกระทืบเขาจากนั้นคุณพ่อแครอลเนี่ยก็ลากตัวไมเคิลไปคุณแม่นั้นก็เดินเข้ามาพอดีแล้วก็บอกให้พาไมเคิลไปที่หน้าผาแห่งคำสารภาพจากนั้นก็มีแม่ชีผิวสีเดินถือมีดเข้ามาหาเกรซเพื่อจะพยายามจะแทงเธอแต่ก็มีเหมือนกับบางสิ่งหยุดแม่ชีไว้และก็โดนหักแขนแทงตัวเองทำให้เกรซตกใจมากและแม่ชีแม็กก็เดินมาเห็นพอดีต่อมาเกรซก็มาให้ปากคำกับแฮร์ริสเธอบอกว่าเธอรู้สาเหตุที่พวกเขาฆ่าไมเคิลแล้วไมเคิลกำลังตามหาวัตถุโบราณที่ทรงพลังมากและพวกเขาก็กลัวมันก็เลยพยายามใช้ไมเคิลตามหาแต่ไมเคิลก็ไม่ช่วยก็เลยฆ่าทิ้งและก็มาหลอกให้เกรซมาตามหาต่อแล้วภาพก็ตัดมาที่คุณแม่อธิการที่ถูกคุมขังนั่งกับไม้กางเขนแน่นพร้อมกับสวดภาวนาเกรซก็เลยถามว่าจะยังคุมตัวคุณแม่ไว้อยู่ไหมและก็บอกว่าคุณแม่น่ะคือตัวการต่อมาเกรซก็มาเยี่ยมพ่อที่ติดคุกอยู่เธอทักทายพ่อแต่พ่อก็บอกว่าเขาไม่ใช่พ่อของเธอเกรซก็เลยถามว่าทำไมต้องทุบตีและก็ขังไว้พ่อก็เลยตอบว่าพยายามจะรักแล้วแต่เกรซเป็นปีศาจทุกอย่างก็เลยไม่ง่ายเขาควรจะฆ่าเธอซะแต่กลับปกป้องเธอโดยขังเธอไว้เกรซบอกพ่อว่าไมเคิลตายแล้วพ่อก็เลยบอกให้เธอนั้นเอาไมเคิลกลับมาเหมือนกับที่เกรซเอาเขาเนี่ยกลับมาทั้งที่เขาควรจะตายในวันที่เรือล่มแต่ว่าเธอกลับภาวนาเรียกหาความมืดให้นำพาพ่อกลับมาทุกๆที่ที่เกรซอยู่ก็จะมีแต่คนตายพอใจหรือยังจากนั้นเขาก็คลุ้มคลั่งเอาหัวโขกกระจกและก็ไล่เธอนั้นออกไปทำให้เธอตกใจกลัวมากก็เลยรีบวิ่งหนีไปตัดมาที่เหล่าแม่ชีที่กำลังนอนที่พื้นเพื่อให้คุณพ่อโรเมโรนั้นทำพิธีชำระล้างแฮร์ริสสอบปากคำคุณแม่เธอบอกว่าไมเคิลพบวัตถุโบราณแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจในพลังมันและสิ่งนั้นก็คือเกรซและตอนนี้เกรซก็รู้ตัวแล้วเกรซขับรถกลับมาที่คอนแวนต์และก็พบกับเหล่าแม่ชีนอนทำพิธีเกรซก็เลยเข้าไปหาแม็กเพื่อถามหาคุณพ่อโรเมโรแต่แม่ชีตาบอดก็พยายามจะเอามีดมาแทงเกรซแต่ก็เหมือนกับมีบางสิ่งมาหยุดเธอและก็หักแขนเธอแม็กก็เลยรีบวิ่งหนีเกรซและก็บอกว่ามันมาแล้วแม็กก็เลยสวดภาวนาและก็หยิบมีดมากรีดข้อมือตัวเองเกรซเห็นเงาตัวเองในกระจกสวมชุดแม่ชีเปื้อนเลือดและก็เดินจากไปเธอเดินไปหาคุณพ่อโรเมโรว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเธอใช่ไหมเธอก็เลยขอให้เขาช่วยหยุดมันคุณพ่อโรเมโรก็ให้เหล่าแม่ชีน่ะอุ้มเกรซขึ้นและก็พาเดินออกไปนอกโบสถ์เพื่อจะอุ้มมาที่ประตูหินและก็ให้เธอเดินลงไปข้างในนั้นเมื่อเธอเดินลงมาก็ได้ยินเสียงแม่ชีพูดว่าเธอจะโดนขังอยู่ที่นี่ตลอดพลังของเธอน่ะเป็นหายนะและภาพก็ตัดมาในอดีตอัศวินพาเด็กคนนั้นหรือว่าเกรซมาที่หลุมศพหินนี่และก็บอกว่าถ้าเกรซอยู่ที่นี่อายุจะหยุดนิ่ง และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน คุณพ่อโรเมโรก็สั่งปิดประตูหินเพื่อจะขังเกรซไว้ และทันใดนั้นดาบรูปปั้นก็ร่วงลงมา เสียบคุณพ่อโรเมโรจนตาย เกรซเอามือโผล่มากัน ไม่ให้ประตูหินน่ะปิด ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นมาจากหลุมศพนั่น คุณพ่อโรเมโรบอกว่าเกรซคือความมืด นี่คือสาเหตุที่เธอเกลียดศาสนา และก็ได้แยกจากน้องชายที่เป็นบาทหลวง จากนั้นเกรซก็วิ่งออกไป แฮร์ริสก็เลยขับรถตามหาเกรซ ต่อมาเกรซก็เดินไปที่หน้าผาเพื่อสารภาพบาป และต้องการจะเดินถอยหลังลงหน้าผา แฮร์ริสเลยตะโกนห้ามเธอไว้ แต่เกรซก็ไม่สน และก็ตัดสินใจโดดลงหน้าผาไป จากนั้นเกรซก็เห็นนิมิตว่าแม่ชีคนที่เธอเห็นก็คือเธอนี่แหละ เธอเดินไปแตะรูปคู่ของเธอและก็น้องชายในวัยเด็ก แฮร์ริสก็ให้คนมาตามหาเกรซในทะเลแต่ก็ไม่เจอ เกรซหายตัวไปจากหน้าผา เช้าวันต่อมาแฮร์ริสก็พาคุณแม่อธิการกลับมาที่คอนแวนต์ คุณแม่บอกว่าเกรซยังไม่ตาย เธอมีพลังมากกว่านั้น ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เมือง เกรซนั่งดินเนอร์กับจอห์น แล้วก็พูดถึงคนไข้ของเกรซที่เธอส่งให้จอห์น จอห์นบอกว่าเธอมีสายตาที่ดีมาก และภาพก็ตัดมาเป็นเกรซเองนี่แหละที่ช่วยให้สายตาคนไข้ดีขึ้นโดยพลังพิเศษของเธอ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่คุณแม่อธิการ เธอตามหาเกรซจนเจอ ขณะที่เดินข้ามถนนเพื่อต้องการจะยิงเธอให้ตาย แต่ว่าอยู่ๆรถก็พุ่งมาชนคุณแม่ตายซะก่อนทำให้เกรซรอด และเธอก็บอกว่าน้องชายของเธอนั้นมักจะบอกตลอดว่าตัวเธอมีทูตสวรรค์คุ้มครองอยู่ แล้วตอนนี้เธอก็เริ่มเชื่อในสิ่งที่น้องของเธอพูดแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับศาสนานะนะฮะแล้วก็แม่ชีอ่าเป็นหนังที่เราเคยเห็นทั่วๆไปอ่ะพล็อตคล้ายๆกันเลยนะครับแต่มันจะมีช่วงตอนจบที่พล็อตมันจะหักมุมแบบโคตรๆนะก็อึ้งเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าตัวละครหลักของเราที่เราเห็นมาเนี่ยแล้วก็คิดว่าจะเป็นนางเอกด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าไอสิ่งที่หนังมันแสดงออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวบุคคลทั่วไปที่เราเห็นในในหนังอะฮะที่ไม่ใช่ตัวละครเอกอย่างเกรซเนี่ยเป็นคนที่ไม่ปกติทำไมถึงปฏิบัติกับตัวของเกรซแปลกๆนะครับผมสุดท้ายตอนจบหนังมันก็เฉลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยที่คนเหล่านั้นมองเกรซแปลกๆแล้วก็ทำปฏิบัติตัวกับเกรซแปลกๆเพราะว่าเกรซเนี่ยเป็นปีศาจนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นนะครับก็เลยพยายามที่จะกักขังกำจัดเกรซด้วยหลายๆวิธีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เธอเนี่ยออกมาแต่เหมือนกับว่าตัวของเกรซเนี่ยอาจจะรู้ตัวกึ่งๆไม่รู้ตัวนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นมีปีศาจสิงอยู่ในตัวก็เลยพยายามที่จะตามหาว่าทำไมน้องชายของเธอเนี่ยถึงตายกันแน่และเธอก็คิดว่าคนที่ฆ่าเนี่ยอาจจะเป็นแม่ชีอธิการคนนั้นก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นตัวเธอนั่นแหละที่เริ่มเรื่องราวทั้งหมดและเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ